เขาอาจจะไม่ได้ทิ้งก็ได้ในณเวลานั้นเขาอาจจะมาอยู่หรืออาจจะมีปัญหาอะไรกับแถวฝั่งเราหรือเปล่าอย่างนี้เราไม่รู้ที่เป็นที่มา จริงใช่ไหมครับ
ไม่อยากตัดสิน
ใช่ครับเราไปตัดสินอย่างนั้นไม่ได้ครับเท่าที่ พวกน้าพวกป้าบอกนะครับเขาเป็นคนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
พี่นฤมลไม่รับสายผู้ใหญ่ไม่ให้ไปบ้านเราก็ต้องไล่ถามทีละบ้านทีละบ้านเงี้ยบ้านคนชื่อลินวัชรินบำรุงศรีอ่ะรู้จักไหมแม่
วัชริน
ไม่รู้จักใช่ไหม
ไปตามบ้านผู้ช่วยอีกที
สวัสดีครับ หนูจะมาตามหาคนพลัดพรากจากกันน่ะ
เชิญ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 
ขอบคุณครับ สะดวกอยู่ใช่ไหมชื่อเตอร์
ผมดูเมื่อกี้นี่กำลังกินขนมจีนที่นครใช่ไหม
ใช่ดูหนูด้วยเหรอ ดูหนูด้วยเหรอ
ดูเมื่อกี้กำลังกินขนมจีนอยู่ที่นครใช่เหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวครับเชิญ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 
ผู้ช่วยวิทย์คนไหนอะครับ
นี่แหละนี่แหละ
ผู้ช่วยวิทย์คนนี้ใช่ไหมโอเค สวัสดีนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เต้ยนะครับเต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับผู้ช่วย
ครับครับ
แล้วทีนี้มีลูกชายคนหนึ่งตอนนี้เขาเป็นทหารอยู่ที่อันพิษณุโลกครับผมแล้ว
พิษโลก
ส่งเรื่องมาให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย เบื้องต้นเนี่ยในใบเกิดเขาเนี่ยคุณพ่อชื่อวัชรินทร์บำรุงศรีแล้วก็พอเช็คเนี่ยชื่อเขาก็มาโผล่ที่อยู่ในหมู่5แต่กี้เต้ยประสานผู้ใหญ่ไปแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่สะดวก ก็เลยเนี่ยผมก็เลยลองตามหาบ้านผู้ช่วยดู
วัชรินทร์บำรุงศรี
ใช่
บ้านเลขที่เท่าไหร่อ่ะ
บ้านเลขที่ 2ครับ
เดี๋ยวผมไปเอา
ได้
ทะเบียนราษฎร์มาดู กำลังกินขนมจีนอยู่ที่ไหนอ่ะ
ใช่ร้านป้าแอดป้าออสอะไรอ่ะ
อ๋อ
ขนมจีนเออแม่แอดแม่แอด <laughs> ยังดูอยู่เลยเหรอ
ผมเปิดดูเมื่อกี้
<laughs>
ไม่ดูประจำเลย
ขอบคุณมากครับ
น้องขับรถจำได้
น้องขับรถ
เด็กเขาเลิกเลย
ไม่ดูที่ หาใครอะที่อะไรนะอยู่หลังศาลากลางเลยอ่ะ มันก่อน
แม่อ๋อยเหรอใช่ไหม
ที่เขาก่อสร้างหลังศาลากลาง
นั่นชื่อออยชื่ออ๋อยอะไรนะที่ไปหาครั้งแรก่ก็
ใช
นี่ FC จริงรู้ว่าเนี่ย
ชื่ออ้อย ไปหาครั้งแรกอะไรชื่ออ้อยแต่อันที่จริงชื่ออ๋อยใช่ไหม
FC ใช่ ใช่
เห็นตีที่ว่ามานครมาทำอะไรวะนึกอยู่ในใจนะ
อ๋อ เจอไหมพี่พ่อ ไม่ใช่นั่ง ผู้ช่วย
ไม่ผมไม่ถือ
ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับครับ ทับอะไรนะ
/2
วัชรินทร์บำรุงศรี
มีไหม
มี
อุ้ย
อ๋อ
อืม
อ๋ออีกแล้วอ๋ออีกแล้ว
อยู่นี่ เมียแกเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานทีอะ เมียแกเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานทีอะ ใช่ไหม
หนูไม่รู้
ไปอยู่แถวๆโน้นแหละ
ไปอยู่แถวแถวโน้นคือแถวไหน
อะไรอะวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวคือ
อยู่ที่ไหนอะวังน้ำเขียว
สระแก้ว
สระแก้วเลยเหรอ
นั่นแหละ
โอ้ อ๋องั้นเดี๋ยว
วังน้ำเขียว
เราไปถามญาติเขาก่อนได้ไหม
ได้
รบกวนผู้ช่วยพาไปหน่อยได้ไหมครับ
ผู้ช่วยมันอยู่ไกลไหมอะครับ
ไม่ไกลครับไม่ไกล
104ผมรบกวนผู้ช่วยพาไปหน่อยได้ไหม
ได้
โอเค
อยู่ไหนอ่ะ
เยี่ยมยอด
หม้อแดง
ผู้ช่วยอ๋อแล้วนะครับ
หม้อแดง มีเจ้าหน้าที่เขาโทรมาถามผมเหมือนกันแต่ผมบอกว่านามสกุลบำรุงศรีนี้มันไม่มีแต่เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนก็เลยมีแกนี่แหละ
อ๋อ
เขาโทรให้ไปรับอะไรอ่ะเมียแกทำประกันไว้แต่ติดชื่อสามี
อืม
นั่นแหละ มีคนเดียวนั่นแหละ
ตอนนี้แกเป็นไงบ้างครับ
แกก็ไม่อยู่บ้านนี่แหละ
ไม่อยู่บ้าน
อยู่
อ๋ออยู่
อ๋ออยู่เห
บ้าน
บ้าน
รออ๋อแล้ววังน้ำเขียวนี่ใครที่พ่อบอก
ครับ เมียของแก
อ๋อ
อ๋อเมียเป็นคนวังน้ำเขียว
ใช่ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นคนวังน้ำเขียวหรือว่าที่ไหนนะแต่ว่าเมียแกไปทำงานที่นู่น
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
เลยเสียชีวิตแต่แกทำประกันไว้ให้ผัวแกเป็นคนรับ
อ๋อ
พ่อคุ้นหน้าแกไหมเคยเจอแกไหม
เจอครับเจอ
ใช่คนนี้ไหม
อันนี้รูปตอนหนุ่มๆ
รูปตอนหนุ่มๆอ่ะ
โอ้ จำไม่ได้แล้วแต่รูปตอนหนุ่มๆนี่
เหรอ
ตอนนี้แก
ขับคล้ายครับคาบ้างไหมอ่ะไม่คล้ายเลยอ่ะ
มันตอนนี้แก อายุมากแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันได้ไหม
แต่แกอยู่นี่แหละใช่ไหม
แกอยู่นี่
นี่แกอยู่กับใครอะครับ
อยู่รู้สึกว่าอยู่กับแฟนแก
อ๋อแฟนใหม่
แฟนใหม่เหรอ
แฟนใหม่เลย
เขามีลูกใหม่ไหม
แฟนคนแรก ตั้งแต่มาอยู่นี่ผมก็ไม่เคยเห็นลูกแกนะ เพราะว่าส่วนมากจะเห็นเฉพาะแกกับแฟนแก
ครับ
แต่ส่วนมากแล้วจะเห็นเฉพาะแกคนเดียว
จ้ะ
นั่นแหละ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าเนาะ
ได้
โชเฟอร์ โชเฟอร์เข้าใจ จะดีแค่ไหนเขาก็เป็นได้แค่คนขับรถแหละ
ขับรถจำได้
น้องเขา
หมอแดงเนี่ย คืออะไร
นั่นเนี่ย
เราตั้งฮวงจุ้ยศาลพระพิฆเนศ
วัชรินทร์บำรุงศรียังไงทำไมปิดบ้านวะ
วันนี้ไม่อยู่
ทำไมปิดบ้านอ่ะ
ไม่ทราบว่าเขาไปธุระที่ไหนอะวันนี้
เหรอ
มีเบอร์หม้อเด้งไหม มีเยอะนะวัน
ใช่บ้านพี่นฤมล
ใช่
พี่นฤมลใช่ไหมครับ
ใช่
พี่นฤมลไม่รับสายผู้ใหญ่ไม่ให้ไปบ้าน เราก็ต้องไล่ถามทีละบ้านทีละบ้านเงี้ย ตะกี้ผมไปหาผู้ใหญ่เอ้ยได้คุยกับผู้ใหญ่ผมจะมาตามหาคนชื่อวัชรินทร์ผู้ใหญ่ก็ให้เบอร์พี่นฤมลมา
ค่ะ
แต่ว่าโทรมาพี่ไม่รับ
อ๋อ
ใช่ เต้ก็เลยไปหา
อาบน้ำทำไมเดี๋ยว
ผู้ช่วย
ค่ะ
วิทย์ก็พามาที่บ้านเนี้ยครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอใส่แมสก่อน
แกไปไหนอ่ะ
ใส่แมสก่อนพี่เขาใส่แมสก่อน
อ๋อ
ไปกันไปบ้านเมียค่ะ
ไปบ้านเมีย
ที่ไหนอะพี่
ไป
เนี่ยเบอร์โทรนี่อาวุธ
มานั่นน่ะบ่เธอเต็มเต็มเต็มนั่นนะคะ
นี่ตัวนี้
ไปที่ ชะอวดค่ะ
ฮะ
ชะอวดอำเภอชะอวด
ชะอวดก็คือนครเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่ไกลจากตรงนี้ไหมครับ
ไปอะค่ะติดเขตกับจังหวัดพัทลุง
โอเค เดี๋ยวเราลองโทรหาเบอร์นี้ก่อนก็ได้เนาะ
ค่ะ
โอเคได้ขอบคุณมากนะพี่นฤมลนะ
ค่ะ
เมียแกอยู่เนาะ
ชะอวด ประมาณนั้นแหละแต่ว่าจุฬาภรณ์ตัวนั้น
ชะอวดโอเคอันโอเคเดี๋ยวหนูต้องรีบทำเวลาละ <laughs> จองไฟบินไว้4 โมงกว่า
อ๋อ
ใช่ไกลอยู่ใช่ไหม
ไกลประมาณกี่ชั่วโมงอะชั่วโมงได้ไหมนะ
ชั่วโมงได้
ไปแน่เลย
ประมาณนั้นเองนะ
โอ้รู้ว่าไอ้คน
80 โลอ่ะ
คนต้องโอ้โหนะเว้ย
ทำอะไรกันอ่ะนี่
โอเค
อ๋อลืมแนะนำตัวขอโทษ
เล่าให้พี่เขาฟังก่อน
เออ
หนูมาจากเพจอีเต้ยอีจันอีเต้ยอีจันเป็นลูกของอีจันอีก
ค่ะ
ติดตามหาคุณ
ทีหนึ่ง ตามหาคนพลัดพรากจากกัน
กับหลาน จากกันนั้น
อ๋อ
ลูกเขาไม่เจอพ่อมา 30 กว่าปี
ลูกก้องไง
อ่าอ่า
ละ ส่งเรื่องมาให้เต้ยช่วยตามหาให้หน่อย
พี่เคยรู้เรื่องไหมว่าพ่อวัชรินทร์เคยไปมีลูกอยู่ทางเหนือมั้งไหม
มีไหมอ่ะมี
เฮ้ย
แต่ว่าตัวแต่ว่าโตมา
นี่
รู้เหรอ
แกว่าเมียแก
เออ
งั้นแสดงว่าแกไม่เคยปิดบังเรื่องนี้เหรอครับ
ตายอยู่มามันก่อนนะ
ไม่อ่ะ
คนนู้มาแล้วอยู่สระบุรีมาแล้ว
ที่
มันได้อยู่บ้านนู้น
ที่เมียแกเสียไหมอ่ะ คนเดียวไหมอ่ะ
ไม่แม่เขายังไม่เสียตอนเนี้ย
ไม่คนน่าจะคนละคน
อ๋อก็ยังมีอีกคนนึง
อยู่เหนือครับ พี่เขา 30เท่าไหร่
อืม
30 กว่า 35 36อ่ะ
30กว่าละ
แกกี่เมียวะ
อ๋อ ไม่แน่ใจอ่ะ
พี่คิดว่าใช่ไหมใช่ตอนหนุ่มๆไหม
คิดว่าใช่แหละ
คลับคลายคลับคาไหมอ่ะกับตอนนี้
เหมือนไหม
รออยู่นะหนุ่มๆเนี่ย
ว่านี่โอแกก็รอตอนนี้แกก็รออยู่
แกก็รออยู่อ่ะ ใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่แกตอนหนุ่มๆไหม
แล้วหนูจะติด
มันเอาแต่
มาเด้งอะไรมันเนี่ย
หนูจะติดต่อแกได้ยังไงอะพี่
ก็เบอร์โทรศัพท์พี่นู้นน่ะที่ป้าย
เบอร์โทรศัพท์อันนั้นคือเบอร์ของแกเลย
ใช่ใช่
ได้ งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปโทร
โอเค นั้นเดี๋ยวเราเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
ใช่เดี๋ยวถ้าได้คุยแล้วอาจจะไปหาเขาหรืออะไรยังไงอาจจะได้เลื่อนไฟล์บินแล้วก็ว่ากันไป
เออ ใช่ลองโทรคุยกับเขาก่อน
โอเคขอบคุณนะคะพี่
ได้ครับพี่ขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะพี่มีธุระอะไรกันต่อหรือเปล่า
ไม่ครับไม่
ไม่ใช่ไหมเดี๋ยวเต้ยขอเวลาโทรหาพ่อเขา
นั่นแหละเบอร์โทร
นี่เบอร์โทรอยู่นี่
นี่
หน้าบ้านก็มี
อ๋อเบอร์เดียวกันเหรอ
หน้าบ้านก็มีเบอร์เดียวกัน
โอเคโอเค
ชื่อเล่นแกชื่อหมอแดงเขาเรียกหมอแดง
อ๋อหมอแดง ฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้พ่อหมอแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม